มันตื่นหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่ วันนี้มันหนาว มันไม่เล่นน้ำ
Don't he's a polar bear. He's this is not cold for him.
เออ ลืมไป มันอยู่ที่
You forgot what kind of animal it is?
มันอยู่ที่ขั้วโลกเนาะ มันอาจจะอาบน้ำแล้วก็ได้ เออมันไปเล่นน้ำหรือเปล่า มันกลับมาแล้ว มันเปลี่ยนใจ ไม่อาบน้ำดีกว่า
Mm-hmm.
จิตใจสะอาดก็ไม่จำเป็นต้องอาบน้ำก็ได้นะ
That's not how it works.
ทำไมมันยิ้มตลอดเลย มันเป็น polar bear ที่ใจดีนะ เอ้ย โอเค one thirty นะ มาดู sea lion
Okay.
แล้วก็อันล่างคืออะไร feed อะไรวะ
Lorikeet.
ตัวอะไรอ่ะ
I don't know.
อ้าว มาดู sea lion ตอน one thirty โอเค
Okay.
ตรงนี้มันมีให้เลือกระหว่างจะนั่งรถไฟกับรถเรียกว่าอะไรอะ tram เหมือนเหมือนรถกอล์ฟที่มันคันยาวๆใช่ไหม
Uh, something like that.
แต่เรานั่ง train ดีกว่า train สนุกกว่านะ tram มาแล้ว เป็นรถพ่วงต่อกันสามคัน แล้วก็มีข้างหลังเป็นรถสำหรับใส่พวกรถเข็น ว่าที่นี่ทุกคนที่มีเด็กก็จะมีรถเข็นด้วย สำหรับรถไฟก็จะเป็นมีที่จอดแล้วก็กลับมาตรงที่เดิม แต่ว่ารถ tram มันมีเป็นจอดเป็นป้ายๆไป เย้ รถไฟมาแล้ว Train's coming มีคนตื่นเต้นมาก <laughs> ไปแล้ว อันนี้ที่ทัชได้ใช่ไหมมาแตะได้ เดี๋ยวเราเดินไปรอบๆ ลามะใช่ไหมลาม มาละมาละมา ตัวสีดำมันโคตรเท่เลย
Mm, yep.
ใช่ไหม <laughs> มันคาบไอ้นี่ด้วย ไม้จิ้มฟัน อ่า อย่างเท่ อย่างเท่ นี่ อร่อยไหมจ๊ะ นะ ไม่มีอะไรให้กินนะ บอกว่ามันคือนกใช่ไหม Yes มันคือนกแบบนกแก้วอ่ะ คล้ายๆ parrot อ่ะ <laughs> อ้าว อ้าว มัน love เบนมากนะ เมื่อกี้มันมาเกาะบุ๋มด้วยนะ เพราะมันนึกว่าบุ๋มมีอาหารใช่ ไหม
Oh, this one's greedy.
อ๋อ แต่ guy so mean นะ not sharing.
You, you don't you don't want it, bro? Oh, he kissed me.
Oh, it's okay.
He kissed me. I felt it. Ah, he got my ear.
Ah!
Did you get that on film?
<laughs> You wanna eat your earring instead?
This guy is licking the bowl clean. I don't think any other bird got in it.
Okay.
This guy took the whole. Look at that. He's.
ขามัน <laughs> อ๋อ clean. Okay, good job. Bye bye guy. คุณเบนบอกว่าเสียตังค์แล้วต้องใช้ให้คุ้มนะ อ่าผมจะนั่ง ม้าหมุน เบนจะนั่งอะไร แมวน้ำเหรอ
I feel like I should, I should ride that lion.
อันไหน
I should ride a lion.
Lion? Alright, you get in the line. จะไปแย่งเด็กเหรอเบน
Yeah, yeah. I'm gonna fight for it.
เหมือนคนแก่มานั่งเฝ้าลูกเลยอะ <laughs> อะไรอยู่ในนั้น โคอาล่าใช่ไหม That's so cute. นายหันหน้ามาหน่อยแล้ว เป็นทำให้มันโกรธเหรอ ทำไมมันหันหน้ามาทางนั้นนะ
Remember,
Bye bye. There's another one here.
I think I think he's also in timeout.
<laughs> เออ บุ๋มว่าเวลานอนมันหรือเปล่า มันโดนทำเอาหมดเลยเหรอ แสดงว่ามัน naughty ใช่ไหม แมสพ่อ
Awesome. So to touch the stingrays today, I ask you to rinse your hands all the way to your elbows for me. Two fingers on your back. No tails, no fins.
โอเค thank you ก่อนอื่นล้างมือให้สะอาดนะ ปลากระเบน เฮ้ย น่ารัก เนี่ยมันเดี๋ยวมันมานะ มาแล้วมาแล้วเต็มเลย โอเค เป็นเอามือลงไป เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะว่ายมาให้จับ เหมือน rubber ไหม
Yeah.
ยุยยุยไปตรงนู้นไหมตรงนู้นมีเยอะ เออมาอีกแล้วเหรอ
Yeah.
อ๋อไอตัวใหญ่เหรอ Yeah. เพนกวินพาสามันอยู่ข้างนอกไหม อืม fishy ไปดูข้างในกัน เฮ้ย นี่มันเป็นเพนกวินนักกีฬานะ มันเล่นฟุตบอลด้วย
Yep.
นะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะโดดไหม กำลังคิดอยู่ He think he's hiding and nobody see him.
Yeah. But I see him. I found him right away.
That is also fat.
Fat.
That one.
Yeah. Look how fat he is.
เพนกวินที่นี่อ้วนมากนะ
Yeah. You really?
เห็นละเห็นละ โอเค โอเค
They're so fat.
It's a baby, but it's so big.
I know. I know.
He like he wanna go out and play with his friends. อันนี้เป็นแม่มันเหรอ
Probably.
พ่อมันเพนกวินตัวผู้นะ ที่มันฟักไข่
Yep. Uh,
ใช่ไหม What's up? เอ๊ะ <laughs> มันตัวใหญ่มากนะ เป็นประชากรเพนกวินนะ เคยดู My Happy Feet อะ It's fun. อ๋อ มันมีถ้ำนะ มันเป็นถ้ำแต่มันว่ายไปแบบทะลุไปได้ มาแล้ว มาแล้วโอ้ย ไป Elephant กับแอฟริกาก่อนนะ ที่เราเดินข้ามทวีปเลยเหรอเนี่ย สุดยอด เอ้ย นก
Yeah, I told you I do birds. Birds.
ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง <gasps> แล้วข้างล่างเป็นแบบสัตว์แอฟริกาใช่ไหม
Yep.
ถ้าเราตกไปมันจะกินเราไหม
Yep.
เนาะ You see some animal?
See the scimitar horned oryx.
เนาะมันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเห็น
Not really. Not too much.
ไม่กลัวเหรอ
Why would I be scared?
The exercise is running.
He's coming to, you know, he's coming to welcome us.
Oh yeah. You're like, oh damn it, who closed the door? นอนตากแดดกันสบายเลยนะ วันนี้อากาศดีอะ ไม่หนาว วันนี้เป็นวันอาบแดดแห่งชาติของสัตว์น้อย มันเป็นเพื่อนกันกับยีราฟเรา แรด มันคือแรดนะเบน อันนี้เรียกว่า human นะ Baby and kid ไปดูม้าลายนะ
Scimitar horned oryx. Really?
ทำเสียงประหลาด
The horse.
เออ ใช่ นี่เป็นที่อยู่ของลิง เห็นกำแพงนู้นไหม
Yeah.
มันเข้าไปในป่านู่น ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหน แต่ว่ามันสามารถไป แอบอยู่ได้
Oh, I see one.
แต่ตอนนี้เจอหนึ่งตัว
I see that one.
กำลังนอนอาบแดดอยู่ สบายเลย อ่า แหมนอนเปลหนึ่ง ดูสิ ชิลมาก โพสอยู่ ชิล ไป ดูลิง นี่ไง ไอตัวที่มันนอนอยู่เมื่อกี้ อืม นั่งโชว์แผ่นหลัง ผมว่ามันน่าเกลียดอะ ดูหน้ามันดิ ไปดูฮิปโปโปโปเตมัสใช่ไหม
Good idea.
ฮัลโหล อ๋อ อีกตัวหนึ่งมันซ่อนอยู่
You know, this is this is the most dangerous animal in Africa.
ใช่ ใช่ ตัวมันใหญ่มากนะ ต้องขึ้นมาถึงจะเห็นว่าตัวมันใหญ่แค่ไหน
I can tell how big he is.
So big. เคยเห็น baby ไหม baby มันน่ารัก
Look at that fur up on his back.
When we go to Thailand, I will take you to see it. His name ขาหมูกับหมูหวาน
Oh.
He's really cute.
Pig leg and and sweet pig.
Yeah. หูมันหมุนได้นะ <gasps> อ๋อ เป็นแรดไหม เอ้ย มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเมื่อกี้ไม่เห็น มันพยายามกินต้นนั้น น่าจะอร่อย มันกินหญ้าทำไมมันอ้วนอ่ะ นี่มันตัว baby ไม่ใช่เหรอ มันมีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งอ่ะ อ๋อ this one is the biggest one. Another one is a baby. มีจระเข้ไหม ยังไม่เจอจระเข้เลยนะ
Maybe a crocodile.
ไอตัว ที่ยืน
He looks like a lion.
โชว์ก้นใช่ไหม
Lion.
เหรอ
That's what it looks like, a lion.
Just chilling, chit and chat. เหมือนมันแก่มากเนาะ ผ่านสงครามมาเยอะ เออ มันกำลังจะกินน้ำ ทำไมตัวนี้มีงาข้างเดียว มันแก่แล้ว
Broke. Yeah, it's probably pretty old.
มันดูยากอะเพราะว่า African Elephant มันจะแบบตัวมันจะเป็นแบบเนี้ย เหี่ยวๆ ลายๆ
I think that one's bigger. Yeah, he's got a funny face. Why your face so funny?
พนักงานเข้าไปตีแมลงให้นะ ดูแลดี ดุจญาติมิตร เออ เป็นอย่าทำมันงงสิ <laughs>
What's wrong?
ไม่มีใครคุยด้วยเหรอ
He is he is done for the day. He wants to go home.
อะไรอ่ะ
He
มันนั่งรอเวลาเลิกงานใช่ไหม
yeah.
มันหลับอยู่นะ ทำไมหน้ามันประหลาดจังวะ
Yeah.
มันได้ยินที่เราคุยกันไหม
Yeah.
ไม่เห็นไอ้อ้วนที่อยู่ข้าง หลังไหม
Oh, I didn't see the capybara. That's the world's largest now. The rodent.
ไม่เคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเห รอ
The largest rodent in the world.
เหรอ
Yeah. Capybara. Hey,
ฮะ
hey, hey.
ไอตัวนั้นมันพยายามทำอะไรแบบ bad เห็นไหม
Yep. Oh, he wants it so bad.
He want that leaf so bad.
Yep, he's not sorry, right?
อ่า Better taste so good ใช่ไหม
Yep.
มันคือตัวอะไรอ่ะ
Porcupine.
ทำไมโอ้ยไม่เคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยว่ะ
Oh, there's two of them.
อ๋อมันนอนอยู่ด้วยกันนี่ว่ะเออผมก็ว่าทำไมตัวมันใหญ่จังวะ
Yeah. Hmm? Not small.
There's a different kind. เอออันนี้จมูกมันยาวนะ ฮัลโหล
Okay, now it looks long.
หน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตรนะ
No. Because they had to separate them because they were fighting.
<laughs> มันเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
Yep.
แล้วมันชอบทะเลาะกันใช่ไหม
I guess so.
They're busy.
Ah, you're a funny one.
Take a good care of each other, you know. They're not crossing right now, so you should be safe.
Ah, there he is.
Wow. I think the one that eat that monkey.
Yeah.
Yes, actually, he's big. He's thinking it. All right, here we go. Follow the sign. หน้าตามันน่ารักมากเลยนะ
Mm-hmm.
มันอยู่ในนั้น He's in there. You see him? Yeah? He's shy.
Look, look right here. How about I watch the boys?
เห็นไหม
How about I keep my eyes on
Cute. มันน่ารักเนาะ
Mm-hmm. No, just changing position.
มันบอกว่าเสียงดัง เสียงดังจริงๆ ไอเด็กพวกนี้นี่ เอ๊ะอ๋อ <laughs> change change the spot เหมือน Brad ไปดู Sea Lion Show <laughs> มันพ่นน้ำด้วยเบน ว่าไง โอเค เออ He calling because he says it's about the showtime.
But first, please put your hands together and help me welcome the sea lions and the trainers of Sea Lion Splash.
เอ๊
How it works is pretty simple. You do something good,
เอ๊ะ
you get something good. All right, y'all, let's practice. On three, we're all gonna shout out wow. Ready? One, two, three.
Wow.
I love the enthusiasm, ladies. All right, let's go. Nicely done, Tamale. All right, back over to Delilah. Two. Oh, oh, Delilah. Delilah, what's wrong? Oh, okay. I got you. I got you. Let me translate. Delilah is trying to explain she's making her own choice to participate today. Her motivators are not just those K Wow.
Having fun?
Yep. Yep.
Bye bye, Kansas City Zoo.